มีต้นนองามนี่ครับนี่ ช่องเกษตรไทยบ้าน ผมก็เริ่มปลูกจากต้นหนึ่งสองต้นนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีประมาณ หลายต้นอยู่นะครับปลูกไว้กัน ประมาณ100หรือ200ต้นอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ สุดยอดเลยครับนอจะอวบนะครับอวบอ้วนนะครับ สุดยอดนะครับผม เย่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  สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ มาปลากล้วยครับลูกค้าสั่งนะครับ ที่ได้ขุดหน่อกล้วยนะครับ ส่งลูกค้าครับพี่น้อง เป็นเสียชัดกันหน่อยนะครับ ไปดูกันเลยครับก้นหน่อกล้วยนะครับ จะเป็นหน่อกล้วยพันธุ์ ปากช่อง50นะครับ มันจะมีคุณสมบัติที่บอ ถ้าบ้านน้องเขาเอิ้นไม่ตายพายนะครับ ถ้าภาษาไอ้กลางก็จะว่า โคนเน่านะครับผม วันนี้เขาจะไปขุดหน่อกล้วยไปส่งลูกค้าครับมีลูกค้าสั่งแล้วครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ ไปกันเลย นะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่พี่น้อง ได้แล้วนะเขาก็เอาดินนี้ออกครับนี่ ให้มันเลยลักษณะนี้ครับนี่ พี่น้อง ได้แล้วครับได้แล้วนี่พี่กล้วยนะครับ ให้พี่น้องได้นี่คือนอสมบูรณ์นะครับ นอสมบูรณ์พร้อมปลูกได้ นี่แหละครับ ได้แล้วครับผม สวัสดีครับ ตรงนี้จะเป็นนี่ครับนี่ลักษณะของ ปากช่อง50จะเป็นลูกโตกลมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับพี่น้อง ลูกโตกลมแล้วก็บ่ตายท้ายนะครับ พี่น้อง เขาจะไป ขุดให้ ลูกค้านะครับพอเพิ่นสั่งมาเพิ่นอยากได้นะครับ แล้วเปรียบเทียบเบิ้งอีกนี่เป็นกล้วยแบบน้ำว้าบ้านเฮานะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับหน่วยถ้ามันบ่สมบูรณ์นี่มันจะหน่วยรีบ นะครับหน่วยรีบแค่แกนนะครับผม จักสิ่งใหญ่บ่ใหญ่แต่ว่าตรงนี้มันจะสมบูรณ์นะครับ ของ ปากช่อง50ครับผมพี่น้อง มาก้นกันเลยครับ น้องนี่แหละนะออกเลย เพิ่นสั่งมานะครับเพิ่นอยากได้นะครับ จัดไปให้ลูกค้านะครับผม นี่หน่อกล้วย การเลือกหน่อกล้วยนะครับพี่น้องอีกอันหนึ่งการเลือกหน่อกล้วยนี่คือว่า มันจะมี3อย่างครับผม มีอ้าย มีไอ้น้องแล้วก็มีน้องเล็กนะครับผม เขาเลือกเอา ตัวคนกลางนี่ครับนี่พี่น้องนี่ อ้ายนี่นะครับผมเขาเลือกเอาตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้นี่ ติดง่ายนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปลูกครับ ขุดเขาก็ขุดน้ำอ้อมเสียนะครับพี่น้องนี่ นะครับ กระเบื้องว่านอมันต้องออกมาจากตรงนี้นะครับนอออกจากต้นนี้ครับต้นใหญ่นี่ครับผม สับเลย นี่พี่น้อง ใส่แล้วนะเขาก็เอาดินนี้ออกครับนี่ ให้มันเลยลักษณะนี้ครับนี่ พี่น้อง ได้แล้วครับได้แล้วนี่พี่กล้วยนะครับ ให้พี่น้องได้นี่คือนอสมบูรณ์นะครับ นอสมบูรณ์พร้อมปลูกได้ นี่แหละครับ ได้แล้วครับผม สวัสดีครับ เพิ่นยังได้หลายนออยู่ครับ อะไร นะคนนี้ ก็นะครับ นี่ครับนี่ครับ ตกยางหานอนะครับ ตัวนี้ก็กำลังที่นี่ครับ เหล็กนอนึงกับตัวนี้ครับนี่ พี่น้อง อันนี้เขาความผิดคนได้จ้า ว่ามันบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ ก็บ่ทันใหญ่ปานใด เห็นนอนี่ครับนี่ ปากช่อง50ครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ กวนล้อมกันนะครับเนาะ เพื่อว่าจะตัดราก สั่งได้นะครับ หน่อกล้วยครับหน่อกล้วยนะครับวันนี้ นี่ครับ ได้แล้วคุณง่ายครับ สับผมบอกมันคือสับห่างมันเลยนะครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องนี่ พร้อมปลูกนะครับ หน่อกล้วย สายเป้ <laughs> โอ้นะครับ ได้ขายกันมีความสุขเลยครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าได้ขายกันมีความสุขแล้ว ผลพวงจากการปลูกครับ พี่น้อง หลายๆพอสมควรแล้วเนาะ ด้วยท่านี้ครับ นี่ครับ เขาก็ได้แล้วเนาะ20 หนอนะครับนี่ประมาณ20 หนอ เสียงเพิ่น ขายในราคาส่งนะครับนี่ขายในราคาส่ง บ่แพงครับ ครับกับสารบริการช่องเกษตรไทบ้านนะครับ พี่น้องพาเบิ่งการขุดหน่อกล้วยนะครับ ไปส่งเพิ่นนะครับเพิ่น อยากได้นะครับเพิ่นก็ติดต่อมาทั้งช่องแหละครับเพราะว่าเพิ่นก็เป็นแฟน ช่องของเกษตรไทบ้านด้วยกันนะครับ นะครับ ราคานี่แล้วแต่ไก่ติดไก่นะครับเนาะ ไก่ก็จะแพงเนี่ย <laughs> ไก่ก็ ถึงลงมาแล้วสินะครับราคาเป็นกันเองครับช่องเกษตรไทบ้านนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากนะครับได้แล้วครับพี่น้องเห็นเบิ่ง มีต้นนองามๆนี่ครับนี่ ช่องเกษตรไทบ้าน ผมก็เริ่มปลูกจากต้นหนึ่งสองต้นนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีประมาณ หลายต้นอยู่นะครับปลูกไว้กัน ประมาณ100หรือ200ต้นอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ สุดยอดเลยครับนอจะอวบนะครับอวบอ้วนนะครับ สุดยอดนะครับผม เย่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  สำหรับบริการ
ยูทูบเบอร์
ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องเกษตรไทบ้านนะครับผม ครับสำหรับบริการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องเกษตรไทบ้านนำสาระดีๆนะครับ จะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปสนิทก่อนนะครับเนาะ ขุดหน่อกล้วยส่งเตรียมการส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ